อ้าวสวัสดีครับ อยู่ผมนะครับช่างบอยปทุมธานี หน้าเดิมคนเดิมหล่อเหมือนเดิม แต่แดดร้อนมากเนี่ยดูดิ วันนี้ตกอีกนะผมคิดว่าน่าจะตกอีกนะวันนี้ ก็วันนี้เข้าสู่วันที่3นะ วันที่3ที่จังหวัด ชัยภูมินะครับจังหวัดชัยภูมิอำเภอบ้านแท่น นี่ได้ใส่เฟรมหน้าแล้วล่ะเนี่ยเห็นไหม เดี๋ยวเข้าร่มก่อนนี่ เจ้าของบ้านไปซื้อร่มมาให้เลยเนี่ย ร่มเนี่ย ที่ไปทำที่ภูเวียงก็ร่มแบบนี้ฝนตกปุ๊บเรียบร้อยเลย เต็นท์พัง แต่ร้อนจริงร้อนจัดเลย ร้อนมากก็ได้ใส่เฟรมหน้าแล้วล่ะเดี๋ยวพากลับกล้องดูนะ นี่ ยังไง ใส่เรียบร้อยเฟรมหน้า ขากระปุกพวงมาลัย ขาเต้ารับหัวเก๋งก็ขากระปุกคือตัวเดียวกันนะ นี่ วันนี้คือตั้งเป้าไว้นะ ตั้งเป้าไว้นะวันนี้ ถ้าฝนไม่ตกนะวันนี้ได้พ่นสีนะเดี๋ยวใส่คันหน้าแล้วก็ใส่อุปกรณ์ ให้เครื่องหน้าที่เครื่องหลังอะไรทุกอย่างนะแล้วก็เดี๋ยวจะพ่นสีพวกนี้ก็ไล่ประกอบนะหัวเครื่องเกียร์ นะ เกียร์ก็มาแล้วนะครับเป็นอีตันลูกเดิมนะลูกเดิมไปเปลี่ยนหัวหมูมา นี่นะ เปลี่ยนหัวหมูใหม่ กับรอบเกียร์ใหม่ เปลี่ยนหน้าแปลนหลังใหม่หน้าแปลนกลางใช้เป็นกากบาทตัวใหญ่เลย นี่ แล้วเปลี่ยนฝา เปลี่ยนปลายเกียร์ ปลายเกียร์ต้องเป็นใหญ่ตามด้วยนะ นี่เพราะเราใช้แผ่นค้า17 นิ้วอ่ะ เปลี่ยนปลายเกียร์ตัวนี้ เปลี่ยนปลอกเลื่อนเปลี่ยนลูกปืนใจกด นะ ขาปั๊มคลัตช์ก็ตั้งเรียบร้อยแล้วเนี่ย อีตั้นบอกแล้วแปลงหลายอย่างนะ มันไม่ได้ใส่ไปได้เลยต้องแปลงหลายอย่างนะครับ หลายคนถามมาว่าไปกลับรอบเกียร์มาหมดเท่าไหร่ผมไม่รู้นะผมไม่ได้ไปกลับ จะขอไปกลับมาเองแล้วร้านไหนก็ไม่รู้ก็ในเชียงกงก็เยอะแยะก็ตามร้านทั่วไปก็ มี อยู่ที่เราชอบที่ไหนศรัทธาที่ไหนก็ทำแม่งตรงนั้นเนี่ยไม่ต้องไปคิดเยอะ นะแต่มาถามถ้าถามว่าก็ต้องมี40,000 50,000แหละ กลับรอบเกียร์แล้วนะไม่ขาดแน่ต้องมี40,000 40,000แน่นอนแล้วก็ต้องเปลี่ยนอุปกรณ์หลายอย่าง นะครับ ก็เป็นทางเลือกอย่างมันจะมันก็ถูกกว่าซื้อเกียร์ลูกใหม่กันแล้วกันล่ะ ถูกกว่า นี่นะเขาไล่ยิงกันแล้ว แท่นเครื่องหน้าอ่ะเนี่ยเตรียมใส่แล้วเห็นไหม นี่รูนี้ <coughs> ถามว่าเจาะไว้ทำอะไรเอาไว้สังเกตการไง ไหนเห็นไหมแน่เห็นป่ะฮัลโหล แล้วบางคนก็ถามอีกหลายคนนะ ว่า เอาคัสซีเก่าไปตัดต่อเปล่าก็ไม่ได้ตัดต่อนะครับนี่คัสซีเก่าเดี๋ยวพาเดินดู นี่นะ นี่คัสซีเก่าเขาก็จะมีรูเหมือนกัน เห็นไหม รูนี่สองรูรูใหญ่ๆก็รูนี่มันจะออกสายไฟฝั่งหนึ่งสายลมฝั่งหนึ่งนะ เราต้องทำให้เหมือนนะต้องทำให้เหมือนถึงรถจะแปลงแต่เราต้องแปลงให้เหมือนนะครับแปลงให้เหมือน นี่เครื่องนะเป็นเจ้าE13C EGR เหลี่ยมคืออะไร นี่นะ EGR คือตัวนี้มันจะเป็นเหลี่ยมมันจะมีแบบกลมแบบเหลี่ยมนะ ถ้าเหลี่ยมนี้เป็นยูโรไฟแท้EGR เหลี่ยม กล่องข้างเครื่องกล่องก็อยู่ตรงนี้นะครับก็ ตัวนี้ดียังไง หัวฉีดได้ เป็นฝอยดีกว่า มันก็เกิดการเผาไหม้ได้ดีนะถ้าฉีดหนามันก็เผาไหม้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แล้วก็ ปั๊มโซล่าก็จะลูกใหญ่กว่า ครับ แรงม้าก็จะเยอะกว่านะฮะแล้วก็จะประหยัดน้ำมัน เป็นเทอร์โบไฟฟ้านะ เทอร์โบไฟฟ้า มันเป็นแบบไหน เป็นแบบนี้ไง นี่ไงเห็นมอเตอร์เทอร์โบไหมใช้ไฟฟ้าตัวนี้ก็เป็นกล่องเทอร์โบควบคุม เทอร์โบอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ชี้แจงให้แล้วจะได้หายสงสัยข้องใจ คนถามว่า <coughs> ถ่างคัสซีต้องเปลี่ยนคันหน้าไหมเปลี่ยนครับเพราะมันกว้างขึ้นแล้ว นี่ฮะต้องใช้คันหน้า เจ้าซีรีส์มาแบบนี้เลย นี่นะ นี่ ซื้อมาก็ดูให้มันสวยๆหน่อยนี่นะฮะ แบบนี้นะครับ หัวก็อยู่นี่นะ พาเดินดู นี่ เจ้าซีรีส์700ระบบลมนะ บางคนก็ถามว่า ไปซื้อตรงไหนพวกวาล์วไล่ลมเนี่ย <coughs> ผมจะเน้นใช้เป็นของนอกหมดนะนี่เห็นไหม ใช้ของนอกทั้งหมดนะก็ไปซื้อได้ที่ร้านสอนน้ำชัยนะที่ศูนย์เชียงกง ศูนย์ใหม่ไปได้เลย พิมพ์ไปเลยสอนน้ำชัยก็นี่มีใส่ถังข้างหลังให้ลูกหนึ่งลูกถังพักลมไปพ่วงนะ ระบบพ่วงด้านหลังก็ มีใส่ให้ไปลูกหนึ่งด้วย ใส่ลมก็ หลายคนถามอีกว่า ซื้อมาจากไหน ผมสั่งมาจากกรุงเทพนะครับก็มันจะได้สายที่มาตรฐานกว่า เดี๋ยวพาเดินดูสายลมนะ พาเดินดูสายลม นี่นะ มันก็จะมาเป็นแบบนี้เลยสายผมจะแข็งโป๊กเลยแข็งมาก กดไม่ลง แต่ถ้าซื้อตามต่างจังหวัดนะมันจะเป็นสายนิ่มๆอ่ะผมก็ไม่ได้ว่านะมันเป็นเกรดถ้าซื้อตามต่างจังหวัดนี้นะ มันใช้ได้อยู่แค่แป๊บเดียวไม่นานหรอก นะครับก็ สบายใจได้นะช่างบอยมาทำ จบสวยแน่นอน จบสวยแน่ นะครับ เดี๋ยวพาเดินดูด้านหลังผมใส่ไปให้อีกลูกนะเดี๋ยวพาขออนุญาตกลับกล้องนะครับ ด้านหลังนี่คือของ ตัวลูกนะของตัวลูกไปสั่งลูก เห็นไหมมันมืดนะ เนี่ยตรงนั้นนะลูกหนึ่ง ก็เดินให้เป็นโพลีทั้งหมดเลยสายเหลืองแดงไม่ใส่ให้แล้วนะ ใส่ให้เรียบร้อยนี่ก็เป็นเบรกแห้งหมดนะด้านหลังก็เบรกแห้งนะ ใส่ไว้ตรงนู้นลูกหนึ่ง นะครับ ก็จัดให้งามๆแล้วกัน นะ เอาสวยๆงามๆเลยวันนี้ก็ คือเป้าหมายวันนี้นะ จะต้องพ่นสีให้ได้ ใส่คันหน้าพ่นสีนะ <coughs> ก็เดี๋ยวมาดูกันว่า มันจะได้พ่นไหมวันนี้วันที่3แล้วนะครับวันที่3แล้วที่ อำเภอบ้านแท่นนะ ตำบล สามสวนนะครับ จังหวัดชัยภูมินะครับ <coughs> ก็เร่งให้เต็มที่แล้วก็เสร็จตรงนี้ก็จะแวะปากช่องนะ ปากช่องนะฮะปากช่องแถว มวกเหล็กหรือเปล่าแถวนั้นนะมันเป็นเขาว่าเป็นอำเภอปากช่องแต่มันอยู่เขตมวกเหล็กเขาว่างั้น ผมก็ไม่รู้เขาแจ้งมาแบบนั้นนะ
เขตรวมเด็กไปอยู่ตรงกลาง
เพราะว่าผมก็ได้ไปกรมทางหลวงหรอกผมก็ไม่รู้ทุกที่หรอกนะเขาที่มาที่เนี่ยถูกเนี่ยก็คือ location ทั้งนั้น
ถามที่ดีสิ
โอ้โหขนาดรถส่งของยังหลงเลย บอกได้เลยไม่มีใครไปเก่งขนาดนั้นหรอก
ถามที่ดีทีพาลงคลอง
คือเขาแจ้งมาแบบนั้นผมก็พูดไปตามแบบนั้นนะครับก็ วันนี้แหละ จะพ่นสีให้จนได้นะครับพ่นสีให้จนได้ นะไม่ได้ก็ต้องได้ นะครับผมก็เดี๋ยวมารอดูกันวันนี้เข้าสู่วันที่3แท่นเครื่องเริ่มใส่แล้วอ้าว นี่ใส่แล้วแท่นเครื่องมันก็จะปิดรูไว้ที่เจาะนี่พอดีเพราะว่า วิศวกรเขาออกแบบมาเรียบร้อยแล้ว มันก็จะปิดรูเป็นค้ำเป็นด้านในเป็นกล่องด้านในนะ เดี๋ยวพากับกล้องดู อันนี้เห็นไหม เห็นไหม
เอาเวนหนามาสิเวนหนาไปไหนแล้ว
ทำได้ตามสเปคหมดนะครับ
มันก็ยันบล็อกผมมาดิ
ไร้รอยต่อทอเต็มผืน ดูนะฮะ ก็เดี๋ยวมาติดตามชมกันอีกที
เอานิ้วไหนเลือกนิ้วเลย
วันพรุ่งนี้นะ ว่าจะได้ประกอบหรือเปล่า ฮะคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปด้วยนะครับผม